ในการขับเคลื่อนงานของกระทรวงมหาดไทย เร่งแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน โดยเฉพาะการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และเป็นการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน การแก้ไขปัญหาทางสังคม การช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากจน และผู้ยากไร้ และเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชน โดยเฉพาะปัญหาผู้มีรายได้น้อย หรือผู้ด้อยโอกาสบางส่วน ที่ยังคงประสบปัญหาด้านที่อยู่อาศัย ให้มีบ้านอยู่อาศัยที่มั่นคง พอสมควรกับการดำรงชีวิต จึงได้จัดทำโครงการซ่อมแซมที่อยู่อาศัย ให้แก่ผู้ยากไร้
ทางด้านความเป็นอยู่ของประชาชน ปีที่แล้วเราได้มีการซ่อมสร้างบ้านให้กับผู้สูงอายุ แล้วก็ผู้พิการที่มีรายได้น้อย เราซ่อมไป 40 กว่าหลัง สภาพชีวิตเขาดีขึ้นแล้วนะ แล้วปีนี้เราก็ยังคงจะใช้โมเดลเดิมต่อ เพื่อที่จะช่วยเหลือชาวบ้านที่ทุกข์ยากในด้านที่อยู่อาศัยด้านนี้ต่อไปเรื่อยๆ ผมคิดว่า 3 ปี 5 ปีนี้บ้านของอำเภอดอนพุธน่าจะถูกซ่อมเสร็จทั้งหมด มิติด้านนี้ก็จะหายไปครับ
นอกจากการช่วยเหลือผู้ยากไร้ด้อยโอกาสด้านที่อยู่อาศัยของประชาชนแล้ว กระทรวงมหาดไทยยังเดินหน้าดำเนินงานพัฒนาคุณภาพชีวิต และแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างไม่หยุดยั้ง รวมไปถึงบริการภาครัฐให้แก่ประชาชนทุกช่วงวัยอย่างเท่าเทียม
ในฐานะ เป็นชาวบ้านนะครับที่อาศัยอยู่ใน ตำบลหนองตะงาวนะครับ ก็มีความรู้สึก ที่ดีกับหน่วยงานนะครับเราจะเห็นว่าการจัดบริการต่างๆ การเข้าถึงบริการของประชาชนมีความสะดวกรวดเร็วนะครับ แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านเราได้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งในชุมชนเนี่ยเราจะเห็นว่ามีหน่วยงานภาครัฐนะฮะตั้งอยู่ในพื้นที่ก็หลายหน่วยเนาะจะเป็นโรงเรียนนะครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล องค์การบริหารส่วนตำบลที่ว่าการอำเภอหน่วยงานที่ผมกล่าวเนี่ยนะครับก็ มีการปฏิสัมพันธ์กับชาวบ้านนะฮะ ถือว่าเป็นอย่างดีนะครับ ในฐานะผู้ที่ไปใช้บริการนะครับกับหน่วยงานต่างๆ ที่ผมกล่าวถึงเนี่ย เราจะได้รับการอำนวยความสะดวก เป็นอย่างดีนะครับ
กระทรวงมหาดไทยหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ประโยชน์ของการดำเนินนโยบายในการแก้ไขปัญหาความยากจน และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ตลอดช่วงชีวิต ควบคู่ไปกับการเพิ่มศักยภาพ ในการบริหารจัดการภัยพิบัติของประเทศในอนาคต และเป็นต้นแบบการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการแก้ไขปัญหา และพัฒนาพื้นที่ให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม อันจะนำไปสู่การสร้างการเปลี่ยนแปลงประเทศไทย ให้เป็นประเทศที่มีความมั่นคง เพื่อให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีอย่างยั่งยืน ทันโลก ทันสมัย ทันท่วงที กระทรวงมหาดไทย